สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับสมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีแบงค์สิบบาทนะครับที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้านะครับที่ จะมาให้ข้อมูลกับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าแบงค์ สิบบาทอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่แบงค์สิบบาทพระบรมรูปทรงม้านะครับ ซึ่งแบงค์แบบนี้นะครับจะหาได้ยากกว่า แบงค์สิบนะครับทรงม้านั่นเอง ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยก็นะครับก็จะตามตามตามที่ เราได้นำมารีวิวกับเพื่อนๆ เอฟ ซี เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของการเล่นหากันในเรื่องของลายเซ็นหายากหาง่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้า ก็จะเห็นเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับของ อ่า ในหลวงในรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับแบงค์สิบแบบนี้นะครับ บอกกับเพื่อนๆ เอฟ ซี อย่างนี้นะครับว่า หาได้ยากนะครับมากกว่าแบงค์สิบทรงม้านั่นเอง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่หลายๆท่านจะได้เจอกันเนี่ย ก็จะเจอกันในส่วนแบงค์สิบทรงม้า แต่แบงค์สิบอันนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น น่าจะเป็นวัดเบญจมาบพิตรนะครับดุสิตวนารามนั่นเอง ซึ่งรายละเอียดในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากเป็นอ่าวัดเบญจ บพิตรนะครับ ซึ่งแบงค์สิบด้านหลังวัดเนี่ยก็จะมีราคาในตลาด นะครับที่มากกว่านะครับแบงค์สิบทรงม้านั่นเองนะครับ อ่าเราก็เห็นเป็นลักษณะคล้ายๆกับสีส้มนะครับบนเทานะครับแบงค์นี้ ไม่มีบอกรายละเอียดในส่วนของด้านหลังนะครับในใน ไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าข้อความกำกับต่างๆนะครับ ก็จะเป็นแบงค์โล้นๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับแบงค์ปัจจุบันอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกอ่าตาคุดหรือว่าเป็น ข้อความบอกถึงปีพศ แต่นี่ก็จะเป็นแค่วัดเบญจมาบพิตรอย่างเดียวเลย ซึ่งก็จะแตกต่างกับ แบงค์สิบบาททรงม้ามากพอสมควรเลย ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำแบงค์นะครับที่ เป็นแบงค์สิบทรงม้านะครับ แล้วก็ จะบอกนะครับว่า มันมีการเล่นหากันในตลาดอย่างไรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำแบงค์ตัวอย่างนะครับที่เรามีเนี่ย มาทำการบอกกับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ นี่ก็จะเป็นแบงค์ที่มีสภาพที่ค่อนข้างที่จะเก่า มากพอสมควรเลย แต่เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับลองสังเกตดูนะครับว่า อ่าแบงค์นี้นะครับ มีในส่วนของตัวเลขเนี่ยที่มันตัดเคลื่อนนะครับ ไปในส่วนของ อ่าด้านหน้าในด้านหลังก็จะเป็นพระบรมรูปทรงม้าอย่างที่เราบอกไป นะครับ เลขหมวดนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี สังเกตตรงเลขหมวดดีๆนะครับว่าแบงค์นี้นะครับเลขหมวดเนี่ยหายไปกว่าครึ่งเลยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าไปเจอแบงค์ในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นแบงค์อะไรก็ช่างนะครับ มันก็จะมีราคานะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของการปั๊มเคลื่อนการปั๊ม ผิดพลาดนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของทางด้านบนบนธนบัตรแล้วก็ล่างธนบัตรรวมถึง ตรงคำว่ารัฐบาลไทย นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือนะครับแบงค์นี้ นะครับที่ทำให้ มันมีราคาทางการตลาดถึงแม้ว่าจะสภาพยับเยินก็ตาม แต่ก็เชื่อว่ายังมี นักสะสมหลายๆท่านสะสมไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็น แบงค์ที่ถูกปั๊มมาจาก อ่าขวัญถุงหรือเกจิที่ ยุคนั้นเขาได้ทำขึ้นมานั่นเอง ไม่ต้องไปสนใจรายละเอียดตรงนี้นะครับ สนใจแค่ว่านี่ มีการทะลุของธนบัตรนะครับ ของตัวเลขนะครับ มาที่ด้านหลังธนบัตรแบบนี้นั่นเอง ทำให้แบงค์เนี่ยมันเป็นแบงค์ที่ตลกแล้วก็หาได้ยากในปัจจุบัน แต่ราคานะครับก็ เห็นแล้วนะครับว่าสภาพเนี่ยมันก็ยับเยินมากพอสมควรเลยจึงทำให้มันไม่มีมูลค่าทางการตลาดนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปอัปเดตนะครับของคลิปนี้นะครับก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ